สวัสดีลูกค้ากรุงศรี Exclusive นะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านของทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดค่ะ วันนี้ดิฉันวรวรรณตินลานะคะ ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการวันนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมทุกคนค่ะ สามารถค้นหาโอกาสทางการลงทุนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีบนความผันผวนที่ไม่สูงเกินไปนักค่ะ กับตัวกองทุน KKP SG-AA Light ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนที่จะมาทำให้เราเข้าใจในตัวกองทุนนี้มากยิ่งขึ้นก่อนที่จะเริ่มลงทุนกันค่ะ เราได้รับเกียรติจากทางคุณณทิตาเทศนิยมค่ะ ผู้อำนวยการทีมบริหารการขายและการตลาดจากทางบลจ.เกียรตินาคินภัทรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกิ๊กคะวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับตัวกองทุน KKP SG-AA Light นะคะสำหรับคำถามแรกเลยค่ะคุณกิ๊กที่จะทำให้เราเข้าใจตัวกองทุนมากยิ่งขึ้น ก็คืออยากจะรู้ว่ากองทุนนี้มีเป้าหมายและนโยบายการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับกองทุน KKP SG-AA Light นะคะมีเป้าหมายในการลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภทหรือว่าการทำ asset allocation นะคะเพื่อการกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพื่อโอกาสในการรับผลตอบแทนในระยะยาวค่ะ สำหรับนโยบายการลงทุนนะคะด้วยความที่กองทุนเนี่ยเป็นกองทุนผสมนะคะก็จะมีนโยบายในการกระจายการลงทุนในทรัพย์สินเกือบทุกประเภทอาทิเช่นหุ้นนะคะตราสารหนี้นะคะตราสารทางเลือกเช่นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ทองคำแล้วก็น้ำมันนะคะโดยลงทุนได้ทั้งในและต่างประเทศค่ะ
สำหรับที่เราฟังกันไปคือสินทรัพย์ที่ทางกองทุนนี้สามารถไปลงทุนได้ และจะเห็นเลยว่ามีคำว่ากระจายการลงทุนด้วย อยากฟังมุมมองของทางคุณกิ๊กค่ะว่าทำไมเราถึงต้องกระจายการลงทุนด้วยคะ
ค่ะขออนุญาตหน้าถัดไปนะคะ เหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งนะคะที่เราต้องทำการกระจายการลงทุนนะคะเนื่องมาจากความจริงที่ว่าไม่มีทรัพย์สินไหนที่จะสามารถเป็นผู้ชนะได้ในทุกสถานการณ์นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าพิจารณาในตารางนะคะซึ่งเป็นการเรียงลำดับทรัพย์สินที่สร้างผลตอบแทนสูงสุดลงมาจนถึงต่ำสุดในแต่ละปีก็จะเห็นว่ามีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปยกตัวอย่างเช่นปี 2006 นะคะ REIT สามารถจะสร้างผลตอบแทนได้สูงที่สุดในขณะที่ Fixed Income หรือ Commodity สร้างผลตอบแทน ต่ำที่สุดในบรรดาทรัพย์สินทั้งหมดนะคะแต่ ทันใดนั้นเนี่ยในปีถัดมาซึ่งเริ่มเกิดวิกฤตการณ์ซับไพรม์นะคะตัว commodity กลับสร้างผลตอบแทนได้สูงเกือบที่สุดในตารางในขณะที่ REIT เนี่ยกลับมาเป็นทรัพย์สินที่สร้างผลตอบแทนได้ต่ำที่สุด และถ้าเราพิจารณามาจนถึงปี 2020 นะคะ จะค้นพบว่าในทุกๆปี pattern จะสับเปลี่ยนกันไปไม่เคยซ้ำเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลงทุนในทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งนะคะ เพียงอย่างเดียวก็จะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยรับความเสี่ยงที่สูงมากนะคะ ในขณะที่ถ้าพิจารณาที่เส้นกราฟที่กลางตารางนะคะ หรือว่า ผลตอบแทนจากการทำ asset allocation จะเห็นได้ว่าการทำ asset allocation นะคะ ก็จะช่วยรักษาระดับของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงในระยะยาวได้ค่ะ โดยที่ทั้งนี้นะคะ ตัวงานวิจัยในตลาดทุนที่ผ่านมาเนี่ยก็ ระบุว่าองค์ประกอบสำคัญนะคะของผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยถึง 91.5% มาจากการจัดสรรเงินลงทุนหรือว่าการทำ asset allocation ในขณะที่ปัจจัยอื่นๆที่เหลือเช่นการเลือกหลักทรัพย์ที่ถูกต้องหรือว่าการเข้าซื้อในจังหวะที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทำเนี่ยกลับเป็นส่วนประกอบแค่ส่วนน้อยของ ผลสำเร็จในระยะยาวค่ะ
งั้นถ้าเกิดเราต้องมีการกระจายการลงทุนเนี่ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยแล้วใครจะมาเป็นคนทำหน้าที่ในการเลือกลงทุนให้กับเราล่ะคะ
ค่ะขออนุญาตหน้าต่อไปนะคะค่ะสำหรับกองทุนนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือเพื่อผสานความเชี่ยวชาญของที่ปรึกษากองทุนหรือว่าบล.เกียรตินาคินภัทรนะคะแล้วก็ทีมผู้จัดการกองทุนของบลจ.เกียรตินาคินภัทรค่ะ โดยที่ทางทีมที่ปรึกษาการลงทุนนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์เศรษฐกิจนะคะก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อนำมาจัดสัดส่วนการลงทุนในแต่ละประเภททรัพย์สินในระยะยาวหรือว่า Strategic Asset Allocation หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า SAA นะคะแล้วก็จัดสัดส่วนการลงทุนในระยะสั้นหรือที่เรียกว่า Tactical Asset Allocation หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า TAA นะคะโดยที่จะมีการทบทวนสัดส่วนอยู่เสมอว่าเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจค่ะ หลังจากนั้นนะคะทีมผู้จัดการกองทุนจากบลจ.เกียรตินาคินภัทรนะคะก็จะทำการคัดเลือกหลักทรัพย์ในแต่ละประเภททรัพย์สินเพื่อนำเงินไปลงทุนตามสัดส่วนที่ได้มาจากที่ปรึกษาการลงทุนนะคะ ซึ่ง การผสานความเชี่ยวชาญนะคะของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะช่วยเปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยได้รับโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่ดีจากทั้งการจัดสรร สัดส่วนการลงทุนและการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่เหมาะสมค่ะ
งั้นความเชี่ยวชาญจากทั้งบล.และก็บลจ.เกียรตินาคินภัทรค่ะหน้าตาของพอร์ตออกมาตอนนี้กองทุนเองลงทุนในทรัพย์สินอะไรบ้างคะเราอยากจะเห็นถึงสัดส่วนการลงทุนด้วยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะขออนุญาตหน้าต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกรอบการลงทุนระยะยาวนะคะซึ่งที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ ทรัพย์สินต่างๆนะคะ รวมถึงหุ้นในประเทศหุ้นต่างประเทศนะคะตราสารหนี้ investment grade ตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงหรือ high yield นะคะแล้วก็กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ REIT สินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity นะคะทองคำนะคะเงินสดหรือทรัพย์สินเทียบเท่าเงินสดนะคะโดยที่จะทำการวิเคราะห์มุมมองที่มีต่อทรัพย์สินนะคะแล้วก็ correlation ของทรัพย์สินแต่ละชนิดเพื่อมาจัดสัดส่วนการลงทุนระยะยาวนะคะโดยที่สำหรับกองทุน KKP SG-AA Light ซึ่งเป็นกองทุนที่ มีความเสี่ยงไม่สูงมากนะคะก็ทางที่ปรึกษาการลงทุนนะคะมีการจัดสัดส่วนระยะยาวเป็นตราสารหนี้ 51% นะคะหุ้น 24% นะคะตราสารทางเลือก 10% แล้วก็เงินสดหรือ ทรัพย์สินเทียบเท่าเงินสด 15% ค่ะ ขออนุญาตหน้าถัดไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดสรรสัดส่วนการลงทุนประจำไตรมาส 3 นะคะก็ณขณะนี้นะคะเศรษฐกิจโลกก็ยังคงเติบโตนะคะเข้าสู่ Mid Cycle แม้ว่าจะโตช้าลงแล้วก็ไม่ร้อนแรงเหมือนไตรมาสแรกแล้วก็ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงดูดีนะคะโดยปัจจัยสำคัญที่จะสนับสนุนหุ้นโลกในช่วงต่อไปก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนซึ่งก็ยังคง มีแนวโน้มที่ดีอยู่นะคะ เรามาดูการจัดสัดส่วนระยะสั้นกันนะคะ การจัดสรร สัดส่วนการลงทุนระยะสั้นนะคะก็จะเป็นการปรับสัดส่วนการลงทุนนะคะ ที่แตกต่างจากระยะยาวบ้างแต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบของสัดส่วนระยะยาวของเราอยู่นะคะเริ่มจากตัว local equity นะคะหรือว่าหุ้นในประเทศนะคะมีการให้น้ำหนัก underweight หรือว่าปรับลดลงมาจากสัดส่วนระยะยาวนะคะเนื่องจากตอนนี้ทางกองทุนก็ยังมองว่าหุ้นในประเทศก็ยังได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดแล้วก็การฉีดวัคซีนที่ยังไม่เป็นไปตามแผนนะคะ ในขณะที่หุ้นต่างประเทศนะคะมีการให้น้ำหนัก overweight หรือว่าระยะสั้นปรับเพิ่มขึ้นมาจากสัดส่วนการลงทุนระยะยาวนะคะโดยที่เราไปปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในภูมิภาคยุโรปนะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากอัตราการฉีดวัคซีนของในกลุ่มประเทศยุโรปนะคะซึ่งค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนแล้วก็ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปนะคะออกมาค่อนข้างดีในขณะที่ราคาหุ้นนะคะก็ยังไม่แพงจนเกินไปนักค่ะทีนี้มาในส่วนของตราสารหนี้นะคะสำหรับตราสารหนี้ investment grade นะคะอันนี้ทางกองทุน underweight ก็คือปรับลดสัดส่วนระยะสั้นลงมานะคะเมื่อเทียบกับระยะยาวลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะคะอันเนื่องมาจากความกังวลเรื่องอัตราเงินเฟ้อแล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่งอาจจะทำให้ราคาตราสารหนี้ที่เราถือเนี่ยปรับตัวลดลงได้ค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะถ้าไปดูตราสารหนี้แบบความเสี่ยงสูงหรือว่า High Yield Bond นะคะเราก็ยังคงให้น้ำหนัก Neutral ก็คือไม่ได้มีการปรับลดสัดส่วนในระยะสั้นลงอันเนื่องมาจากทางกองทุนก็ยังมองว่า ตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงก็ยังคงให้ผลตอบแทนที่ดีได้ในขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะคะก็ช่วยลดความเสี่ยงของตราสารหนี้ความเสี่ยงสูงได้ระดับหนึ่งค่ะทีนี้มาถึงตราสารทางเลือกนะคะในส่วนของกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะเมื่อวิเคราะห์ถึงปัจจัยบวกนะคะก็คือการ reopening นะคะแล้วก็ปัจจัยลบก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะเมื่อเทียบกับตัวมูลค่าหรือ valuation ของทรัพย์สินประเภทนี้ก็ค้นพบว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกองทุนก็เลยไม่ได้ปรับเพิ่มหรือลด สัดส่วนของ ตราสารประเภทนี้นะคะในขณะที่สินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity นะคะเราทำการ overweight คือปรับเพิ่มระยะสั้นขึ้นมานะคะเมื่อเทียบกับระยะยาวนะคะ อันนี้เนื่องมาจากที่ตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะคะก็เป็นทรัพย์สินที่ช่วยลดความเสี่ยง ด้านเงินเฟ้อได้นะคะแล้วก็การ reopening ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็จะช่วยกระตุ้นภาคการผลิตให้ขยายตัวได้ค่ะ สำหรับทองคำนะคะอันนี้เรายังให้น้ำหนัก neutral อยู่นะคะ อันเนื่องมาจากตัว ความกังวลเรื่องของการลดทอน QE แล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของ cash นะคะหรือว่า cash equivalent นะคะจะเห็นว่ามีการ overweight ก็คือสัดส่วนระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ 15% แต่ว่าสัดส่วนระยะสั้นเนี่ยอยู่ถึง 21.9% นะคะอันนี้เกิดจากการที่เรา underweight ตัวตราสารหนี้ชั่วคราวนะคะแล้วก็มาถือเป็นเงินสดนะคะหรือว่าทรัพย์สินเทียบเท่าเงินสดอันนี้เนื่องมาจาก ตอนนี้มีปัจจัยเสี่ยงแล้วก็มีความผันผวนมากเราก็เลยกลับมา รอดูสถานการณ์ที่จะกลับเข้าไปลงทุนใหม่ค่ะ
คุณกิ๊กคะแต่กำลังเข้าใจว่าภาพใหญ่ๆเลยของการลงทุนของพอร์ตเนี่ยก็คือจะมีการจัดสัดส่วนลงทุนระยะยาวไว้อยู่แล้วแต่ว่าเพื่อให้เราสามารถแสวงหาโอกาสการลงทุนตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็จะมีการจัดสัดส่วนการลงทุนระยะสั้นไว้อยู่คู่กันด้วยแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดจากสถานการณ์ที่เราเจอกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะความผันผวนเยอะเหลือเกินในรอบปีก็มีหลายเหตุการณ์ให้เราเนี่ยต้องมานั่งคิดกังวลกันเยอะเหมือนกันการปรับสัดส่วนของพอร์ตของกองทุนนี้เองค่ะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
ค่ะขออนุญาตหน้าที่8ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการปรับพอร์ตการลงทุนนะคะของกองทุน KKP SG-AA Light นะคะเป็นตัวอย่างที่ย้อนหลังไปถึงต้นปี 2520 นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะก็จะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการปรับพอร์ตทั้งสิ้นเนี่ยถึง7ครั้งด้วยกันนะคะโดยที่ ช่วงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะแล้วก็มีการ เริ่มปิดเมืองต่างๆนะคะทางที่ปรึกษาการลงทุนก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่าจะมีการ consumption ในส่วนของน้ำมันเนี่ยลดลงก็เลยมีการปรับลดสัดส่วนลงจาก neutral เป็น underweight นะคะ หรือว่าถ้าเป็นในส่วนช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะมีการปรับลดสัดส่วนของหุ้นไทยลงอีกนะคะเนื่องจากตอนนั้นเศรษฐกิจของไทยเนี่ยได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะจากการปิดเมืองแล้วก็การล็อกดาวน์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ ปรับพอร์ตนะคะแล้วก็มีการวิเคราะห์ ติดตามใกล้ชิดแล้วก็ทบทวนปรับพอร์ตนะคะให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ ขออนุญาตหน้าต่อไปค่ะ อันนี้นะคะตัวกองทุน KKP SG-AA Light นะคะย้อนหลัง1ปีนะคะข้อมูลจากใน Fund Fact Sheet ก็คือ กองทุนรวมสามารถสร้างผลตอบแทนได้ที่ 8.22% นะคะในขณะที่ความผันผวนของผลการดำเนินงานของกองทุนเองนะคะอยู่ที่ 3.31% นะคะหรือว่ามี Sharpe Ratio เท่ากับประมาณ 2.45 เท่านะคะแล้วก็ในขณะที่ถ้าเราไปดูปีที่แล้วปีเดียวนะคะซึ่งเป็นปีที่เกิดวิกฤตการณ์โควิดขึ้นมานะคะจะเห็นว่าความผันผวนของผลการดำเนินงานของกองทุนเนี่ยจะอยู่ที่ 6.11% ในขณะที่ความผันผวนของตัวชี้วัดนะคะอยู่ที่ 8.05% ก็คือความผันผวนของกองทุนเนี่ยจะน้อยกว่าแสดงถึงความเสี่ยง ที่ผันผวนน้อยกว่าค่ะ
เห็นทั้งผลตอบแทนไปแล้วความเสี่ยงไปแล้วแบบนี้ค่ะอีกจุดหนึ่งที่ไม่ถามคงไม่ได้ค่ะคุณกิ๊กความเสี่ยงของกองทุนนี้มีไหมคะหากใครจะลงทุนจะได้ทราบไว้ก่อนก่อนที่จะเริ่มลงทุนค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ กองทุน KKP SG-AA Light ก็เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างความเสี่ยงของกองทุนนะคะ เช่นความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ หรือว่าความเสี่ยงในการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ซึ่งผู้ลงทุนสามารถที่จะศึกษาความเสี่ยงทั้งหมดของกองทุนได้นะคะ จากหนังสือชี้ชวนของกองทุนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยกองทุนมีการไปลงทุนในต่างประเทศนะคะทำให้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน แต่ว่ากองทุนเองมีนโยบายในการปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนของการลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศ 100% เต็มค่ะ ในขณะที่การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ อันนี้จะเป็นการปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะคะ ซึ่งปัจจุบันแล้วจะปิดความเสี่ยงประมาณ 50% ขึ้นไปค่ะ
เห็นด้วยกับคุณกิ๊กมากๆเลยนะคะเพราะว่ากองทุนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเราเน้นเรื่องของการสร้างผลตอบแทนแหละแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันต้องเสี่ยงจนเกินไปเวลาเจอความผันผวนมากๆนักลงทุนจะได้สบายใจกับการลงทุนในกองทุนนี้นั่นเองค่ะงั้นสรุปให้ตานิดนึงค่ะว่ากองทุนประเภทนี้ถ้าเกิดคนที่สนใจเขาควรเป็นนักลงทุนประเภทไหนดีคะ
ค่ะ กองทุนนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่ ไม่ต้องการรับความเสี่ยงที่สูงมากจนเกินไปนะคะ โดยที่จะสังเกตจากการจัดสัดส่วนของตราสารหนี้นะคะ สูงที่สุดในพอร์ตก็คือประมาณกึ่งหนึ่งของพอร์ตนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีการลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น กองทุนนี้ก็เลยจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการลดความเสี่ยงของพอร์ตลงมานะคะ แต่ก็ยังรับความเสี่ยงได้อยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องการผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในตราสารหนี้หรือการฝากเงินเพียงอย่างเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่มีอายุเข้าใกล้วัยเกษียณขึ้นไปค่ะ
อ๋อก็แอบนึกถึงกลุ่มที่อาจจะตั้งแต่50ก็ได้นะคะจนถึงแบบ เกษียณแล้วก็ได้เหมือนกันถูกไหมคะแต่อาจจะเข้าใจในเรื่องของการลงทุนหรือว่าอาจจะเป็นเงินก้อนที่อยากจะให้เขาโตได้ต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นอันนี้ถือว่าเป็นคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะคุณกิ๊กอยากให้สรุปหน่อยเพราะว่าเราฟังกันมาทั้งหมดเลยมีทั้งเรื่องของนโยบายการลงทุนเอยผลตอบแทนย้อนหลังเอยเรื่องของความเสี่ยงเอยสรุปจุดเด่นของกองทุนนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของกองทุน KKP SG-AA Light นะคะ ก็คือมีการกระจายการลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภทนะคะ ทั้งในและต่างประเทศ หรือการทำ asset allocation โดยที่นักลงทุนนะคะ ไม่ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์เศรษฐกิจ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการคัดเลือกหลักทรัพย์ ช่วยจัดการให้ทั้งการจัดสรรพอร์ตการลงทุน แล้วก็การคัดเลือกหลักทรัพย์รายตัวนะคะ ในขณะที่มีการทบทวนแล้วก็ปรับพอร์ตนะคะ ให้เหมาะสมกับมุมมองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งเหมาะกับในสภาวะปัจจุบันที่มีความเศรษฐกิจมีความผันผวน แล้วก็มีปัจจัยภายนอกมากมายที่อาจจะเข้ามากระทบกับพอร์ตได้ค่ะ
สรุปเป็น 3 ข้อสั้นๆ ง่ายๆสำหรับใครที่สนใจตัวกองทุน KKP SG-AA Light นะคะ ก็คือกระจายการลงทุนให้ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวิเคราะห์ให้ และที่สำคัญทบทวนแล้วก็ปรับพอร์ตให้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นชัวร์ๆเลยค่ะ ดังนั้นผู้ที่สนใจนะคะ หากใครสนใจกองทุนตัว KKP SG-AA Light มากขึ้น อันนี้ ค่ะจะให้ทางคุณกิ๊กรบกวนขึ้น QR code ให้หน่อยได้ไหมคะ จะได้เผื่อไปดูศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตัว Fund Fact Sheet จะได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้จริงๆว่ากองทุนนี้เนี่ยจะเอาเข้ามาในพอร์ตเราเนี่ยควรจะต้องไปอยู่ในจุดไหนและเอามาเท่าไหร่ดี และวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณกิ๊กมากๆเลยนะคะ ที่มาทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวกองทุนมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะศึกษากองทุนเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลท่านหรือว่าทางธนาคารได้เลยนะคะ หรือสามารถแอดมาที่ LINE @KrungsriExclusive ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้จากทางกรุงศรี Exclusive นะคะ หรือถ้าเกิดท่านใดอยากจะมีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะทั้งกระแตแล้วก็ทางคุณกิ๊กเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ